สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ ตะกัดกดใส่ลูตาเตาละเวียม <laughs> เตาวัดเด็ก นี่ครับ
จมูกเป็นอะไร จมูก
เกรดปูน
ยาย ยาย
แม่ หายหล่อเลย หายหล่อเลย
ดำเนียนไง
จอบอยนะกัน
น่าจะ
ไม่ได้เจอบอก
เอ๊ะ
ไงความก็มาเจอกัน
เอ๊ะมันมาค่ะเรื่องกราวนะ ทำยุติใจเลย ทำใจตาเลย
เต็มเลยว่า
ยาย โมมันมืด
ผมจะเป็นผู้หญิงหรือผมจะเป็นผู้ชาย
แต่ลองสลัด ประมาณ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
แต่ลองสลัด ประมาณ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
อ้าว กินไหม อ้าว เออ เก่ง เก่ง เก่ง
บรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้องมารับฟังรับชม พาพี่น้องไปชมทุ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้อุณหภูมิอุ่นขึ้นมา เช้านี้ 20 องศา แต่ตามที่กรมอุตุคาดการณ์ไว้ 19 องศา อุณหภูมิร้อนขึ้นมา วันนี้ 20 องศายามเช้า ไม่รู้ว่ากลางวันจะเกิน 35 หรือเปล่าพี่น้อง ก็เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะว่าความร้อนจะเริ่มแผดเผาขึ้นมาเรื่อยๆ เวลาร้อนมากๆ พื้นแผ่นดินก็จะแตกระแหงนะ คลองใหม่เขาก็ไม่มีน้ำ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีการปล่อยน้ำมาระหว่างมีนาหรือเปล่าพี่น้อง เพราะว่าต้องปล่อยส่งมาเพื่อเป็นต้นน้ำ ก็เรียกว่าเป็นน้ำดิบ เพื่อลงสู่สระทำน้ำประปาให้กับชุมชนนะพี่น้อง เช้านี้สบายๆ สบายๆ ยามเช้า <laughs> แต่กลางวันไม่รู้จะร้อนขนาดไหนหรือเปล่านะฮะ อย่าลืมนะครับ ได้ดูได้ชมคลิปใส่บาตร มาร่วมอนุโมทนาสาธุ สะสมบุญไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ